คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่วุ่นกันหมดเลยนะ
ครับ
เขียงมีดบ้อง พร้อมเลยค่ะลงจากรถมาตาเยิ้มๆแล้วก็มาหั่นเสพกัญชาอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้คุณจะมาหั่นกัญชาอยู่ข้างถนนแล้วจะถ่ายภาพนะผมขออนุญาตนำคุณส่งพนักงานสอบสวน
แล้วบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยบ้าหรือเปล่า
เอาจบแค่นั้นนะแค่นั้นแหละครับผมขออนุญาตส่งพนักงานสอบสวนครับมาพี่มาพี่พี่กัญชาเลยพี่กัญชาเลยเอามา
ผมไม่ให้พี่แล้ว
เอาโอเคจบแล้วโอเคครับเอามาให้เขาด้วยอะไรนะครับไม่ได้กินครับ
กินด้วยกันไหม
ไม่ได้กินครับ
เอาแบบนี้เลยเหรอเอาแบบนี้ริมถนนเลยใช่ไหมนี่คือถนนสายเลยด่านซ้ายค่ะที่จังหวัดเลยผู้ชายเสื้อดำคนแรกนะเขาลงรถกระบะมาคันที่จอดอยู่นะตาเยิ้มๆเอามีดเขียงมาแล้วก็มาหั่นกัญชาแต่ที่ไปล้อมอยู่น่ะมีทั้งกำนันบ้านเซี่ยวมีตำรวจสภ.เมืองเลยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วเมื่อกี้มีผู้ชายเสื้อดำอีกคนนึงมานั่งอยู่ข้างๆเขาด้วยอะค่ะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้จักกันหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะนะแต่เจ้าหน้าที่พยายามจะบอกว่าเฮ้ยคุณมาทำแบบนี้ไม่ได้มันขวางการจราจรท้ายที่สุดนะคุมตัวไปป้อมตำรวจผู้ชายคนนี้คือนายสนออายุสี่สิบแปดปีค่ะเขา วุ่นวายอีกเพราะอะไรรู้ไหมถอดกางเกงยืนฉี่มันตรงหน้าป้อมเลยค่ะ
เอาละฮะ
ใช่ทีนี้ก็ต้องห้าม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 แล้วก็ป่วนไม่เลิกค่ะยกเท้าเนี่ยขึ้นมาบนโต๊ะเจ้าหน้าที่ก็บอกอ่ะค่อยๆคุยคุยไปคุยมารู้ว่านายสนอเนี่ยมาจากสุพรรณจะไปกรุงเทพแล้วไปตรวจค้นในรถก็เจอกัญชาถุงนึงแล้วเจอภาพที่เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยอะค่ะทีนี้ต้องส่งตัวแจ้งตำรวจนะข้อหาประพฤติตนสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะแล้วต้องประสานญาติให้มารับตัวนี่นี่ภาพนี้ที่เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
อืม